ก็สวัสดีกันด้วยนะ ตอนนี้คุณอยู่ในการ เจ เอช Channel นะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนโหลด นารูโตะ นะครับ Storm สาม นะครับ ซึ่งภาคล่าสุดมันก็ ยังไม่ออกนะครับ ภาคสี่ ก็เห็นเขาบอกว่า มีโบรูโตะพวกรุ่นลูกมันด้วยนะครับ อืม ผมก็จะรอดูมัน ก็นะครับ จะมาสอนวิธีการโหลดภาคสามก่อนนะครับ ภาคสี่ก็ยังไม่มา อย่างแรกที่เราควรต้องมี uTorrent ครับ นี่ครับ เราก็ต้องไปโหลดนะครับ เดี๋ยวเว็บผมจะให้ไว้ เอ่อ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวครับ แป๊บเดียว ก็กลับมาแล้วนะครับ อืม เมื่อกี้ผม ลืมเว็บนะครับ ก็ ต้องไปหามาใหม่แป๊บเดียวเลยครับ ก็พอโหลดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลย อันนี้เป็นไฟล์มีเดียนะครับ ก็ผมเข้าไปในประวัติการดาวน์โหลดก่อน นี่ครับ นี่นารูโตะนี่ครับ แล้วเราก็กด ดับเบิลคลิกไปแล้วก็ มันก็จะมีให้เราขึ้นตกลงว่าจะโหลดใน uTorrent หรือเปล่า ก็ กดตกลงไปครับ แล้วก็ มันจะได้แบบนี้ครับ ให้เรารอมันโหลดแป๊บเดียวครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง ไม่บางทีก็ครึ่งอะไรก็ ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นี่ครับ ด้านล่างจะมีไฟอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาออกมานะครับ เอาออกมาแล้วก็เอามาแตกไฟล์นะครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วกด Set Up ไปเลยครับ นี่ครับ กดเลือก English นะครับ กด next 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 install ไปนะครับ แต่ผมมีแล้วครับ ผมจะไม่ install แล้วนะครับ อ่ะ ดูไอคอนมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับ ไอคอน แล้วเราก็จะเข้าเล่นได้แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะ มาเล่นให้ทุกท่านดูกันเลย รอเล่นครับ เดี๋ยวเราต้องไป ไปดูกันในโอกาสหน้านะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับ